สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุเมธฟาร์มเห็ดเกษตรไทบ้านครับ
ครับผมพี่น้องครับ คลิปนี้นะครับ สุเมธฟาร์มเห็ดเกษตรไทบ้านนะครับ สิพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ การเปรียบเทียบนะครับ ผลลัพธ์นะครับ จากการปลูกไผ่นะครับ ด้วยนะครับ เหง้าชำนะครับ เปรียบเทียบกันกับการปลูกแบบกิ่งตอนนะครับ ครับ ปกตินะครับ การปลูกไผ่กะโดยมากแล้วกะจะมีอยู่นะครับ การปลูกมีอยู่ประมาณ 3 วิธีนะครับ บ่ว่าจะเป็น 1 นะครับ การปลูกจากการเพาะเมล็ดนะครับ แล้วก็ 2 นะครับ การปลูกโดยนะครับ ใส่เหง้านะครับ ใส่เหง้าของต้นไผ่นะครับ แล้วก็ในส่วนของ 3 นะครับ ข้อ 3 แล้วก็ในส่วนการปลูกโดยนะครับ การใส่กิ่งตอนกิ่งชำนะครับ คลิปนี้นะครับ กะสิได้พาพี่น้องมาเบิ่งความแตกต่างของการปลูกไผ่นะครับ ด้วยเหง้าชำกับกิ่งตอนว่ามันมีความแตกต่างกันแบบใดนะครับเนาะ ครับ บ่ว่าสิเป็นการขยายพันธุ์ไผ่หรือว่าการปลูกไผ่แบบใดนะครับ ก็ต้องนะครับ อาศัยการเกิดหน่อนะครับ อาศัยการเกิดหน่อจากตาหน่อนะครับ จากตาหน่อ บ่ว่าจะเป็นจากเหง้า จากกิ่งชำกิ่งตอนนะครับ ก็ต้องอาศัยการเกิดหน่อขึ้นมาจากตาหน่อที่อยู่ด้านข้างของลำต้น หรือว่าของกิ่งไผ่ทั้งของสองฝั่งตรงข้ามกันนะครับ เพราะนั้นแล้วนะครับ ในการปลูกไผ่ก็ต้องมีการระวังนะ ในส่วนของการกระทบกระเทือนในส่วนของตาหน่อที่จะเกิดขึ้นนะครับ ที่จะเกิดหน่อขึ้นนะครับ ครับ มาเบิ่งตัวอย่างนะครับ การปลูกไผ่ด้วยนะครับ กิ่งตอนนะครับ ด้วยกิ่งตอนนะครับ กะนี่ก็เป็นต้นไผ่ซางมนนะครับ ที่มีอายุปลูกแล้ว 4 เดือนกว่านะครับ 4 เดือนกว่า จะสังเกตเห็นว่าจะให้หน่อออกมาแล้ว ขึ้นลำแล้วนะครับ เป็นลำเล็กๆ อยู่สามหน่อนะครับ สามลำนะครับ จะมีลำเล็กๆ เกิดขึ้นมาก่อน แล้วก็ลำต่อมาก็ค่อยใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ลำที่ 3 ลำต่อมาก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ตามลำดับนะครับ อันนี้คือเป็นลักษณะการปลูกด้วยนะครับ กิ่งตอนนะครับ กิ่งตอนซึ่งเอามาชำไว้อีกทีหนึ่งนะครับ จึงเอามาปลูกนะครับ ก็จะเห็นว่าสามหน่อแรกนะครับที่ออกมานะครับ ก็ยังเป็นหน่อเล็กๆ นะครับ นี่คือลักษณะการปลูกจากกิ่งตอนกิ่งชำนะครับ ก็จะเห็นว่าให้หน่อที่เล็กมากนะครับ ออกมานะ เทียบสิได้หน่อใหญ่ส่ำแขนนะครับ ก็ต้องอาศัยหน่อรุ่นที่ 5 ที่ 6 เป็นต้นไปนะครับ จั่งสิเกิดหน่อใหญ่ได้ ครับ มาเบิ่งในส่วนของไผ่ที่ปลูกจากเหง้านะครับ ขุดเหง้ามาชำแล้วก็นำมาปลูกนะครับ เป็นอายุการปลูกที่พร้อมกันกับกอที่เปรียบเทียบเมื่อกี้นะครับ ก็คือ 4 เดือนกว่านะครับ จะเห็นว่ากะมีสามหน่อคือกันนะครับ เกิดขึ้นมาสามหน่อนะครับ แต่นะครับออกมาหน่อแรกก็คือใหญ่เลยนะครับ เป็นหน่อที่ใหญ่นะครับ เป็นหน่อที่ใหญ่ขนาดนิ้วกว่าเลยนะครับ หน่อที่ 2 กะใหญ่ขึ้นกว่าหน่อแรก หน่อที่ 3 กะยิ่งใหญ่ขึ้นกว่าหน่อแรกนะครับ ซึ่งจะเปรียบเทียบกันแล้วนะครับ กับไผ่ที่ปลูกด้วยนะครับ กิ่งชำหรือว่ากิ่งตอนนะครับ การปลูกด้วยเหง้านะครับ จะได้เปรียบนะครับ เพราะว่าหน่อแรกออกมาคือใหญ่เลยนะครับ ส่ำแขนเลยนะครับ หน่อ 2 ยิ่งใหญ่ขึ้น หน่อ 3 ยิ่งใหญ่ขึ้น หน่อ 4 หน่อ 5 หน่อ 6 กะยิ่งจะใหญ่ขึ้นนะครับ อันนี้เป็นไผ่ที่มีอายุ 4 เดือนกว่าแค่นั้นเองนะครับ แต่ว่ามีการรดน้ำนะครับ มีการรดน้ำอยู่เป็นประจำ ก็เลยสามารถให้หน่อได้ใหญ่ขนาดนี้นะครับ ในช่วงเวลา 4 เดือนแค่นั้นเองนะครับ
ครับ ในส่วนของข้อแตกต่างนะครับของการปลูกไผ่ด้วยเหง้ากับกิ่งตอนกิ่งชำนะครับ ก็จะมีอีกข้อหนึ่งก็คือในส่วนของราคานะครับ ราคาของเหง้าชำนะครับ ราคาของการปลูกด้วยเหง้าก็อยู่ที่ประมาณเหง้าละ 100 บาทนะครับ เหง้าละ 100 บาท แต่ถ้าเป็นเหง้าสดเราเอามาชำเองก็อยู่ที่ประมาณ 70 บาทนะครับ อันนี้คือในส่วนของราคาของเหง้าชำนะครับ ส่วนราคาของกิ่งตอนนะครับ กิ่งตอน ถ้าเป็นกิ่งตอนสดๆนะครับ เป็นตุ้มตอนสดๆ ก็ประมาณ 30-35 บาทนะครับ ถ้าเฮามาชำเองก็ซื้อในราคาที่ 30-35 บาท แต่ถ้าเฮาซื้อแบบเขาชำไว้ให้แล้ว 2-3 เดือนแล้วนะครับ ก็จะอยู่ที่ราคาที่ 50 บาทนะครับ พี่น้องท่านใดที่สนใจอยากปลูกไผ่ก็ตัดสินใจได้ครับว่าจะเลือกปลูกแบบเหง้านะครับ หรือว่าปลูกแบบกิ่งตอนกิ่งชำนะครับ ครับพี่น้องนะครับ สำหรับคลิปนะครับ ข้อเปรียบเทียบข้อแตกต่างนะครับ การปลูกไผ่นะครับ ระหว่างการปลูกแบบเหง้าชำนะครับ ปลูกแบบเหง้าเปรียบเทียบกับการปลูกแบบกิ่งตอนกิ่งชำนะครับ ก็ได้ดำเนินมาถึงช่วงท้ายของคลิปแล้วนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเกิดประโยชน์นะครับ จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องผู้ที่สนใจติดตามรับชมรับฟังนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมรับฟังนะครับ กะจั่งใดอย่าลืมเด้อครับพี่น้องนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ กด Subscribe นะครับ และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้กับสุเมธฟาร์มเห็ดเกษตรไทบ้านได้ทำคลิปดีๆอีกต่อไปนะครับ กะสำหรับคลิปนี้กะต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ